อีกนัดหนึ่งนะครับ เจอ Battle Building รอบนี้
เชิญจัว
ไม่เคยได้
เอ๊ะแบทเทิลบิลดิ้งมันเรียกอะไรกันนะ
อ่า
อยาก รู้จังเลย
Battle Building ไงที่ว่านะไงที่ว่าเปลี่ยนร่างตีไง
ต้องพีจีเลยเหรอ่ะ
ต้องพีจี
ไม่ใช้ใบนี้หรอก
ดูทิกเน่าๆกูสิ
ใช่ไหมพี่ทีม
ไอ้ยาโจทิกเกอร์เลยนะ
เอ้ย อย่าแอบดูดิ
โชว์ให้ดูเองเมื่อกี้
แค่ฟอยล์นิดหน่อยแล้วทำเป็นเห็นน้อยนะ
แหมปิ้นทำไม
เศร้าเลยครับ
แท็บเกตฮิวทีดรอ เอ้ยทูดรอพูดผิด
To draw การฮีโร่เวิร์เหรอ
แน่นอนอยู่แล้วตีพิสทิ้งแอนคอร์ดท็อปซิก
ดูอนาคต
วะเล่นคล่องไว้ก่อนนี่
ชาร์จ
ได้เก่าครับได้เก่า
โกงจังเลยครับ
ลงมา ชาร์จ
ยิบแฟกลอสกับเร็วไกลขึ้นมือ
เล่นคล่องเล่นคล่อง
ถูกทิ้งได้เกียรติได้จั่ว
เหนียวเกย
โกงจัง โกงจังเลยครับ
พี่ทีมต้องตีให้ยับ
อ่าโซไม่มีเกรดสามคีสิบสามแวน
อย่าให้มันเปิดธงได้
ลงจั่ว
เสร็จ
นี่บัตรสบจัด เออ ตัวที่สามครับใบไม้
สไลด์เข้าโซชาร์จออกมา
มาเลยครับ
เอ้ย
ไม่ไปที่คอด้วย ลูกพี่โคลอ
สิบห้าแวน
อันนี้บาเรียไหมถ้าพี่จำไม่ผิด
ใช่ครับผมบาเรียระเบิดครับยก แล้วก็เทคอาร์โกเนียทำงาน
เสร็จเลยเสร็จ
ทิ้งโดลอยไป เปิดท็อปโฟ
อ่ายี่สิบสามแวน
ปล่อย
มี limit อะไรบ้างไหมตอนนี้บ้อง
สี่
ยู
มังกรมิติไม่มีแล้ว
พลัง
หลุดหมดแล้ว
อืมใช่
ใช่ไหม เล่นสบายๆเลย ฟางกันไปเลย
อะไร เออรอรับทิกเกอร์ไรประโยชน์เกินไง
หรอสองไว้มือสองไว้เกต
อ่า แล้วก็ทิ้ง
ลุมหนึ่งใบเข้าสู่
ยี่สิบสามแวน
ปล่อย
แค่นี้แบทแล้วครับ
มาเลยครับ
สองขี้บันเทิร์น
เหลือแปดครับ
ผ่านครับ
เล่น
เดินจั่ว
ไอ้นี้ยี่สิบ
ผมเปิดคิวสองมือไปสองใบ
สาม สามสาม
แหมเบสุดท้าย
ใช่
ชาร์จจั่ว
ดีแล้วที่ไม่เรียกอะไรออกมา
อุ้ยแล้วใครไปยัดแฟกพี่ตั้งกี่ใบครับนั่น
บัดดี้ไรครับ
อ่า
จบ
อย่างนี้คือผมยัดอีกห้าใบผมได้ปิดแฟกแล้วเปล่า
ได้ครับเอา
ไอ้จากตัวภาคไหนวะอ๋อ
เปอร์โซนาไร
ลายเดียวกับซาลิสเลยนี่หว่า
เอเอแน่
ภาคไอ้นั้น
SUB ศูนย์หนึ่งตัวแรกเลย
อ๋อใช่โซบารีไทยเปิดไง
อืมเอาประกาศ X ถ้าไรเป็น Metal Building อยู่ โหมด
แค่จะเอามือ
เปิดท็อปสาม
สับ
หยิบมอนไซส์สองเอ้ย หยิบมอนไซส์สามหรือสูงกว่ากับเวทใบหนึ่งขึ้นมือ
เอาสองเกมนะครับ
อะถ้าในเคสนี้
เลยครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย อย่างละไม่เกินหนึ่งใบนะ ขึ้นมือ ถ้าเป็นเคสนี้พี่จะไม่หยิบ
ทำไมครับทำไมครับ
เก้า
ก็กูไม่อยากหยิบ
ไป
ต่อให้ที่นี้สินะ
โอ้ย
อะ
อ๋อ
แล้ว
รับไป
ลงดอกไปเลย
หนึ่ง
หรือว่าจะมีชุบหลุม
เอาคอครับจ่ายหนึ่งเกต
สอง
จะประกาศเทคอีกรอบ
นอกจากอะไรแล้วยังคอได้ด้วย
ประกาศเทคครับ ถ้าไรเป็น Metal Building อยู่ นี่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 
เชิญเลยครับเชิญเลย
หนึ่ง
โอ้ได้ไปแล้ว
อ่ะ หยิบเวทกับมอนไซส์สามหรือสูงกว่า อย่างละไม่เกินหนึ่งใบนะ
หยิบแล้วครับเรานี้
อ่ะ หยิบ
มอนติดเผาใช่ไหม
หยิบแค่เวทด้วย
หยิบแค่เวท หยิบแค่เวท
อุ้ยมอนก็ไม่หยิบ เสร็จแล้วมีเทคโม่หลุมเหรอครับ
เอ้า
ตามหลุมเหรอ
ประกาศไร
เอ้ยเอาเลยครับอุ้ยอย่างงี้ก็เทคใหม่ได้ป่ะครับ
ได้
เฮ้ยเอาเลยครับโอ้ยโอ้ย
อืม คิดแป๊บ
ทาโกจู
อ่ะเอาอันนี้
บลัสแปดพัน
โอเคหมดแล้วแป๊บเดียว
เอ๊ะ คลิกเดียวก็จบแล้วเปล่า
จริง
เจอแล้ว Hyper Energy
อุ้ยเอาเลยครับ
จะบินพี่
search hyper จากกองการ์ด
จะบิน
ไม่มีตัดเวทเชิญเลย
แล้วจั่วไหมถ้าเกิดว่า
หรือ drop ขึ้นมือ ถ้า ride หรือ station อยู่
station
เออ
จะได้จั่ว
สิบหก
เรียกคนนู้นจะหลับแล้วเราจะนอนแล้ว
อ่าห้า
นอนดูตะเกียนเหรอ
เออ
เดะเอ็นหลังดีกว่า
ตายสี่ห้าพัน
นู่นนี่สกุลนะ
อะไร ตรงนี้ดีกว่า
แล้วเอาก็มีรองเท้า
สองพัน
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ perfect
รอก่อน
เอาตัดหน่อยครับ
เจอเลยครับ
คิว
อุ้ยนี่สลีปตรงสายด้วยเหรอครับเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยวแม่ดูได้ด้วย
เอ๊ะผ่านแล้วได้
อ่าจากนั้นถ้าพี่ ride หรือ station อยู่พี่ได้จั่วหนึ่ง
เอาเชิญเลยครับเชิญเลย อุ้ยทำไมไฮเปอร์หน้าตาแปลกๆ
ไอเบอร์อาร์ตใหม่หรือเปล่า
ไม่ไม่บูตีเยอะหรอ
ผมเล่นโค้ดโมเมนครับ
อุ้ยได้ไหมครับ
เอาฮิวมาดิแปดสิบแปดแล้ว
อยู่ไหนเลยอะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ทิ้งไปแล้วเหรอ
พีจีเถอะ
ทิ้ง อ่ะ ไร่ถือว่าไร่ไปเลยชาร์จสี่
ถือว่าไล่ไปเลยครับพี่ชาร์จสี่ gauge ผมก็เลยนึกว่าพี่ไล่ไปแล้วไงผมไม่รู้ว่าหลุม
โอเวอร์ทิกเกอร์
ดีนะ
เดี๋ยว
เป็นความเผลอเรอของคนเล่นครับ
ขอเรียกก่อน
อ่ามันเรียกก่อนออกมาใช่ไหม
เว้ย
จะเรียกก่อนออกมา
อืม
เว้ย
และทุกตัวบวกหมื่น
อะไรนะ
ความสแตนแล้ว
อ่ะ จ่ายสอง gauge ครับ
เฮ้ยตัวอะไรสีกี
สองหมื่น
call มนุษย์เหล็กโจโตเกียวสกายทรี
สามหมื่นสามหมื่นแปด
เชิญเลยครับ
อ่ะ เทคเมื่อลง
คิพลัง
ขุด battle ขุดเวท แบทเทิลบิลดิ้งจาก drop ขึ้นมือใบหนึ่งนะ ถ้ามันมาจากความสามารถมันจะได้ชาร์จสองจะได้ชาร์จสองด้วย
เชิญเลย
จบเถอะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
รอดไปได้ไหมเนี่ยว่าแต่เทคได้มันขึ้นมือใช่ไหมมันออกเกม
ฮะออกเกมออกเกม เข้าทิกเกอร์โซนยังไงก็ต้องออกแล้วก็ได้จั่วหนึ่งด้วย
อ่ะเอา โจโตเกียวสกายทาวเวอร์ขึ้นมือ
อุ้ยโจโตเกียวสกายทาวเวอร์
โตเกียวสกายทาซาเวอร์อะไรนะ
ยะบ้านนอกอะ
อ้าวจ่ายหนึ่งครับ
ขอโทษนะพี่
ออกตัว Battle Building
เชิญเลยครับ ไม่ตัดเวท
อ่า เอาเวทจาก deck ใบหนึ่งขึ้นมือกับเอามน
สามโซก็ยังเหลืออยู่
จาก deck ใบหนึ่งลง drop
เฮ้ยเชิญเลยครับเชิญเลย
ใช่
ไม่มีตัดเวทอยู่แล้วครับเด็กนี้ no chain
สิบห้าไป
อ่ะ มอนในนี้ลง drop
ยี่สิบสามเท่านั้น
นี่ตัวใหม่ตัวใหม่
แล้วก็เวทขึ้นมือ
กัน
ใช่
อ่ายี่สิบเอ็ดแวน
แป๊บนะ
เวทติดเผาใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด
ติดเผา
เฮ้ยเด็กรำนานจังเลยครับรำนานกว่า
โอเวอร์ทิกเกอร์ไปแล้ว
ใช่
มิติ
เรา
อ๋อลืม
เราหนักไหมนี่
ใส่ไป
อุ้ย โตเกียวสกายทาวเวอร์อีกใบเหรอ
SUB ศูนย์หนึ่งนะครับโจเกียว
สองสาม หนึ่งได
ฮะมันเซตได้ไม่ไม่วันเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
สองแล้ว
เดี๋ยวจะให้เห็น
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดพูดผิดยี่สิบ
เอ้ย
อย่าบอกนะว่า
หกพี่ลืมไปมันบวกแนวหน้า
ว่ามันเซ็ตแล้วมันหนายังไง
เต็มตัวเอง
อุ้ย คอดอง ออกเอาบัดดี้ออก
เอาเซต
แม่เช็คคีกูตายเลย
อุ้ยเอาเลยครับ
เซต
อุ้ยเอาเลยครับ
คิดดี
เซต
เฮ้ย
อุ้ยเอาเลยครับ
เซต
อุ้ยเอาเลยครับ
เซต
อุ้ยเอาเลยครับ
ทีงั้นเหรอ
ใช่
ทำอะไรครับเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่ละอย่าง
ยืดเดียว
คีน พลังแวนคีน
มือเยอะว่ะ
เย็ดแม่
อยู่ได้เรื่อย
มือพี่ใช่ไหม
กระจายครับ
มือมึงนี่แหละ
หกไปเองนะ
คาร์บาส
เองนะด้วย
อ่าเด้งขึ้นมือก่อนแล้วโซบาสาม
ย้ำว่าเองนะด้วยนะ
ตัวหน้าอะไรปะ
ไม่ไม่ไม่
อืม
เมื่อกี้ชาร์จเข้าไป
อะไร
อ่า แล้วก็
เอาเข้า
ทิ้ง หนึ่ง
Attack Phase
เชิญเลยครับ
คาร์บาสเพิ่ม เรียกแม่มดอีกามา
ตี
เคาน์เตอร์ครับผม
มี double นะ
เดียวไกล
อืม
สกิลนี้ก่อนฮิวจั่ว
คอสปล่อย
อืม
เดียวไกลตายครับผม
ก็ตายซะ
ได้จั่วหนึ่ง
อืม
ฮิว
ต่อเลย
เอา
ตีตัวเสร็จครับน้อง
มี double
มีเพนเปล่า
มี
อ่าสามสามเป็น
มีเพนเปล่า
สองสาม
ไม่มี
โซกะ
ทิ้งมือ
คิดแป๊บ
มือกูเหลือกี่ใบ
เอา
เจ็ดแปดสามเองไอ้สัสเท่าไหร่สาม
ตี
ขอยกเลิกตัดเฟน
สาม
สามสามเท่านั้น
นะครับ
เคาน์เตอร์
เชิญเลยครับ
ไปไปไป
อย่าบอกนะว่า
โจโตเกียวสกายครับ กดเทคนะ
ทำไม
จ่ายหนึ่ง gauge call ทับจากบนมือทำให้การโจมตีหายแล้ว
เดินต่อไปลุกไม่ได้นี่หว่าไม่มีโซเลยแล้ว
ตัด phase ก็จะหายไปด้วย
อุ้ย เกี่ยวด้วยเหรอครับ
จริงเหรอ ใช่ไหม
เกี่ยวด้วยไหม
ก็การโจมตีมันหายไป
สามเล่ม
อุ้ย มันมีอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวดูดิ น่าจะใช่แหละหลายพิธีแล้ว
สามเด้งไง
มือเท่าไหร่
ในกรณีในเธอแข่ง
ไม่รู้ไม่เคยเจอมาก่อน
สี่ใบ
มือหน้าอะไร
สามารถใช้มือยกเลิกกรณีจากนั้นถ้าคู่แข่งโจมตีสามครั้งหรือมากกว่าใน
กระดอกขึ้น
turn นี้
เอ้ย
จบ
มันมันจะถือว่าการโจมตีหายไปหรือเปล่า
มันถือว่าสั่งตีไปแล้วป่ะครับ
ยึดแม่โตก็มันมีมือเฮียอะไรเลยเด็กทอง
ไม่ชัวร์นะ
พี่ทีอ่าพี่ภูริศอ่า
มันไม่ใช่
ถ้าเกิดว่าตัวนี้
ฮะ
ตีมา wave ที่สามใช่ไหมแล้วโดนยกเลิกการโจมตีแล้ว มันจะแล้วมันเปลี่ยนตัวนี้มันตัด phase มันยังอยู่ใช่ไหม
มันถือว่าสั่งตีไปแล้ว
ยังอยู่
มันถือว่าสั่ง
ยังอยู่ก็คือจบคือเปลี่ยนตัวได้ก็จบจบ phase นะ
ว้าเศร้าจัง
ไม่น่าเลย
อ๋อ
โดนตัดเฟสนะครับ
โอเคโอเคอ่ะบีร้อยเปล่า
ว้า
ก็การง้างมันเกิดไปแล้ว
อุ้ย อันนี้ final อยู่ใจเย็นดิ
อ๋อ
คิดแป๊บหนึ่งคิดแป๊บหนึ่งอะ เทคมาลง เทคมาลง
ไม่ใช่เขาทำก่อนใจเย็น
อะ เอาเวทไปหนึ่งขึ้นมือ
อุ้ย
ขอโทษครับพี่
เป็นไร อีกแล้วนะน้องนะคือน้องอย่างนี้โดนไล่ออกร้านนะน้องนะ
ตัวนี้
อะ ลงจากความสามารถชาร์จสองด้วย
อุ้ยเอาเลยครับ
เอ้ย
เอาผ่านก็ได
เหลือเยอะเกิน้
บิลอสครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
เว้ยไม่มีเด็กหลอด เว้ยคุณไม่มีล้อเหรอ
นี่ไง
โอ้ย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย
นี่นี่นี่
กลางมือเหรอเสียดายเลยหมื่นห้า
อุ้ยเด็กรถรีป้องเลยเหรอ
คุณจำได้ด้วยเหรอ แล้วเด็กหลอดกูอยู่ไหนวะ
ไอ้สัส เอาเข้าโซ
ช่างมันได้มาก่อน
ดีทายตัว
อุ้ย
อะไรทิ้ง
ลอสมาแล้
ตัวไม่มีอะไรแล้วเอฟเฟกต์มาลงแล้ว
ว
อันเนี้ยมา
เชิญเลยพี่ดี
ก็โดดลงมาตอนโซบลาสเหมือนเคยเลย
มาตัวเนี้ย
เริ่มเทิร์น
สิบแปดเอาไปแปะสองสาม
จัว
การ
ชาร์จ จัว เว้ย
ว่าไอ้
แท็บก่อนเลยครับ ยิงหนึ่งเลือดผมได้เกียรติได้จั่ว
แม่งไม่มา
อืม
ทำอะไรไหม จะจับเลสก่อนไหม
ส่วนแยบตัวก่อน
ไม่มีเบฟด้วย
ไม่มีไม่มี
ที่ลืมเลย
งั้นขอยิงหนึ่งเลือดนะครับ
มือเขาบาง มือเขาบาง
ได้ฮิวได้จั่ว
เก่งจุง
แล้วก็ขอแปะเวทเซต
อะ จังหวะแปะเวสเซตขอนิดนึง นิดนึง
ได้เลยครับได้เลยครับ
อะกดเทคอันนี้ครับ
นี่มันก็ไม่ใช่หรอกใช่ ใช่เป็นเรื่อง
โรงเรียนไอบูกาคุเอ็นครับ ประกาศ
ไอ้โห
ไร อะ หุ่นรวมร่างยอดมิตรภาพ
อันนี้ตัวใหม่นะ
ไอบอก
ตัวใหม่ตัวใหม่
เว้ย
ไม่ความเยอะเกินแม่ง
อะทีนี้เทค อะ น้องก็เซตไป ทีนี้เทคไอบอกเมื่อเข้าสู่สนาม
เรีย
เฮ้ย
ของพี่นะ
จบ
เอายอดโรบอทหรือ Battle Building ใบหนึ่ง
เดี๋ยวให้เชนนี้ออกก่อนไหม
ตายไปก็ไม่ตายด้วย
ไม่ผมเซตเฉย
เซตเฉยๆ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ๆไม่มีอะไร มันสกิลเมื่อใช้แบบสั่งใช้แอค
ลุกไม่ได้
สิบสาม
เอ้ยสิบแปดสิบแปดในโซยังมีเกรด
อ๋อเป็นเวทเซส
ใช่ครับ
สามอยู่
อะ ทิ้ง
อ่า
อ่า มาเข้าสู่สนามได้สามเลือดโม่
สามหมื่นสามสามสาม
ถ้าโม่ได้จั่วโอเคไหม
อันนี้
สองได้ละ
ใช่เลยครับ
อะ
สองได้
สามเลือด
สิบขอจั่วหนึ่งหน่อย
เอาอะไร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 
เอา
นี่ถ้าเกิดคนไม่มีความรู้ความสามารถเล่นมาก่อนนี่พี่ว่าเล่นยากนะ
จั่วเฮ้ยเสียคีซะด้วย
เด็กนี้ค่อนข้างเล่นยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจไม่ถึง
เออ
ไม่ได้
กับอีกอย่างมันไม่เป็นที่นิยม
เว้ย
แล้วมันคลี
ขอขึ้น
รอย
เกาะคู่ด้วยเชี่ยอะไรเนี่ย
สกิลฮิวจั่วนะครับ
โอกาสเนี้ยไม่ดีอะ
บัดดี้คอ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
แล้วก็ขึ้นสกิลฮิวจั่ว ใช้โอเวอร์ไซ
แหวแหวแหว
ใครเล่น Battle Building นะครับ ฝากคอมเมนต์ PB Card Games หน่อยนะครับ
สามสามสาม
รู้สึกอย่างไร
สามสาม
รู้สึกอย่างไร
สามสาม
โอ้เยอะเกินก่อน
อืม
ดอพลังจัวก็เทินจัว
จบ
มันคืออะไร
แม่งเด็กไม่เอาแล้ว
แปะเบิร์นครับแปะเบิร์น
จัวสี่ใบ
มันคืออะไร
นับดอครับ
เบอร์ซีนะครับ
เอาเลยครับ
หนึ่งสอง
มันคืออะไร
มันคืออะไร
หนึ่งใบ
สองใบนี้ขึ้นมือครับสองใบนี้เข้าเกตเคลือบบอร์ด
สาม สี่
เอาเลย
เคลือบเหรอ
เคลือบ
อืม
แม่งมีเปอร์โซน่า
คูฟูโดมันโด
ไม่ใส่ดอกกี่ใบ
โอ้ย ตายแล้วกู
ขึ้นเทคของ
อยากรู้ก็ผิด
อาโกเนียครับผม ทิ้งมิติ
มีเต้น
เปิดท็อปสี่
หนึ่งใบ
สองใบมือสองใบเกต
อืม
เอาเลย
ไม่โฆษณาอะไรด้วย เดี๋ยวตาย
ต้องโชว์ไหมครับ
เอ้ยมันจะสักแค่ไหนเชียวเพอร์โซนาอะไรอ่ะ
ไม่โชว์ครับไม่โชว์
กัดกรชอบโชว์เปล่าครับ
เออจริง
เทคครับผม
แต่ตอนนี้กูติดเต้นเลย
จ่ายหนึ่งเกตทิ้งอ๋อไม่ไม่ต้องทิ้งครับจ่ายหนึ่งเกตเปิดสามเลย
โอเคไม่มีด้วย
นำมังกรมิติ หรือลอร์ดเวิลด์ขึ้นมือที่เหลือ
แต่มันหลูใบไม้อะมีแต่
โอ้ยเขาใบเทคเราด้วย
ของฟูอาร์ตทั้งนั้นเลย
ที่เหลือลงหลุม
แต่ว่าไป item ไม่ได้ใช่ไหม
ใบ
ด้วยอะครับ
ใบมอนหรือเปล่า ใบนั้นจำ
ไม่ได้แค่หมดใช่ไหม
ใช่ครับผมได้แค่มอน
จำไม่ได้
ลอร์ดเวเดอร์ใช่ครับผมใบแค่มอนที่ช่องมัน
กูก็มีแค่เพเนเทกับโซกาแค่นั้นแหละ
มูฟก่อนเลยได้เปล่า
มึงก็ยังจะใบ
ไวตี้แบทแล้วครับ ทำอะไรใหม่
เอามา
วาหรือตีอ่าตีกลาง ขึ้น skill ดึง
สองสาม กลาง
ไรค์
อ่ามีโซกาด
สิบแปด เอาไปแปด
ให้ soulguard เลย skill แรก
บวกห้าพัน
อะเขาเชียนก่อน
สองสาม
ป้องกันอ่าได้ชาร์จหนึ่ง
อันนี้ตีเสร็จเอาไปแปดเอาไปชาร์จ
ฮิวหนึ่งในเคสนี้จะไม่ได้ฮิวถูกไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ถ้าในสนามมี
แตน
Battle Building อยู่สามใบหรือมากกว่าจะได้จั่วหนึ่ง
ความสแตน
เชิญเลยครับ
ลงสองตัว
อ่ามีการ barrier การระเบิดไหมไลท์
พีจี
ไม่มี ไม่มี
อ่า มีโคโรนโดระเบิดต่อนะ
ได้ได้น้องก็เชนมา
โอเคพี่ต้องขึ้นพี่ก็เกิดก่อน
เพราะว่า น้อง
อ่ะอันนี้ก่อน
อ่า
แค่สามใบแล้ว
ชาร์จ ไม่ได้ฮิวนะ ได้จั่ว
โอเคครับผม แล้วก็ขึ้น skill ดึง
อะไรอ่ะ
เอา
โกงเกินไปไหมอ่ะ
แล้วก็ขึ้น chain สอง
damage จะอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยเหรอ
skill สองของฟูโนโด
แล้วได้โจยใบหนึ่ง
ไม่ไหว
ระเบิด life ยิงหนึ่ง
ไหมเมื่อกี้
life ครับ
ทำลายยิงหนึ่ง
พลังข้างไหนวะข้างนี้
ใช่ครับผม แล้วก็ลุยกลางต่อสาม critical
ตี
ก็ยกเลิกไปแล้วเมื่อกี้
โอเค
สองห้า
ลุก
กา
ไปใหญ่จังวะ
ตีกลางแบบ link attack
สองสาม
ห้า
ลิง
ความเดินดื้อ
critical ยิงหนึ่งเลือดสองที อ่าผม
หนึ่งเรื่องสองทีด้วย
ขอ run ก่อนระเบิด
ก็ได้ใช้เรื่องเลี้ยงตัวเองเหมือนกัน
คีย์ครั้งที่หนึ่งยิงหนึ่งเลือด
ที่เครื่องเรียงผมเหลือสองใบอ่า
ระเบิดครั้งที่หนึ่งยิงหนึ่งเลือด
ครั้งที่สองของตัวเองยิงหนึ่งเลือดระเบิด
ได้ยังไหว
อะ ครั้งที่สอง
สิบสามแวน
เทคของฟูโด
เหมือนเดิม
ยกเลิก
ชาร์จฮิวจั่วและได้ชาร์จแค่จั่ว
ใช่ครับผม
สิบแปด
ชาร์จ จั่ว
ยกเลิกนะครับ
โอ้ยออกแล้ว
อะยกเลิกแล้วก็อันนี้โดนทำลาย
จังวะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ออกแล้วไงก็ไอที่เอาไปกาดอะ
ลุกด้วย triple กับลุกด้วย double
สิบสองแปดอันนี้เท่าไหร่นะ
อะ
สิบแปดได้เดียวอยู่
อ่าทำอะไรก่อนตีไหม มี double กับนี่ตีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกสองที
อืม
สามสามอันนี้
อันนี้ triple เห
อืม
อันนี้สองได
รอ
double เฉยๆครับ
สอง drive
อ๋อ ไม่ตีทีเมื่อกี้
ยังไม่ตีที
เอามา มาเลย
ลุกได้ปะ
ไม่ได้
สาม critical ระเบิดเวสเซตหนึ่งใบ ยิงหนึ่งเลือด
เอาน้องเลือกมา
ใบไหนใบไหน
ใบนี้ก็ได้โรงเรียนไอโบกาควีน
มี
ไหนมึงอะ
หรือว่าอะไรก็ได้พี่สักใบหนึ่ง
หมดแล้วนะ
โรงเรียนไอโบ เอาน้องเลือกมา น้องเลือกพี่ต้องให้น้องเลือก
สิบสามตีเรีย
ใบหนึ่งก็ได้พี่ใบหนึ่งจิ้มมาเลย
เอามึงเจาะจงมาจ้ะ
พัน
อ่ะใบนี้ก็ได้อ่ะใบนี้ใบ
อ่ะ
เอาใบนี้นะ
นี้อ่ะ ยิงหนึ่งเลือด
อ่า
เอากดเทคใบนี้ครับ
จบ
เทิร์น
โจโตเกียวสกาย
จัว
ดื้อด้าน
ทาวเวอร์
แน่นอน
เอาไปตีมา
อะ call สกายซีแจนหนึ่งเกต
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
อะ แล้วก็เทคมันก็รันนะ
โซน่าอะไรจัว
อันนี้ก็โดนทำลายไป
ยิงหนึ่งเลือด
เทค สกายทรีครับ
เอ้ย มือเยอะเกิน
ลงมา
เท่าไหร่สิบห้าสิบห้า
เข้าสู่สนาม
ชาร์จเกียร์จั่วหรือเปล่า
กาดไอ้นี้กาดหมื่น
หยิบเวท เบทเทิลบิลดิ้งจากดอกขึ้นมือใบหนึ่ง
ไอ้นี้กาดห้าพันห้าพัน
โอ
แล้วก็มาจากความ
้
กาดได้ข้างหนึ่งแหละ
สามารถชาร์จสอง
แล้วก็ปล่อยข้าง
อืม
แต่ไม่ได้ฮิวไม่ได้อะไร
เออการหมื่นห้านี่หมื่นห้านี่
อืม
เฮ้ย
หมื่นห้าไปเลยเอ้ยโกงเกินเด็กอะไรก็ไม่รู้
triple กลางครับผม ระเบิดเวสเซตยิงหนึ่งเลือด
ไอ้เด็กไม่ไหวไม่ไหว
มี penetrate
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านเหรอ
คิดแป๊บ
ได้ครับ
เฮ้ยนึกว่าจะเอาเด็กมาสู้แล้วเชียว
เทคเวทเซตครับ
กลับแล้วเย็นแล้ว
เปลี่ยนร่างอย่างนั้นเหรอ
เปลี่ยนร่าง
โอ้โหนี่ถ้าเราไม่ตัดเฟสตอนนั้นเราโดนกี่เวฟวะนะ
อ่ะจ่ายหนึ่ง gauge ครับเปลี่ยนร่างเป็นยอดมิตรภาพไอบก
กะใจเอาอาร์คไนท์มาสู้หน่อย
โอเคครับผม
อ่ะในเทคนิค
อ่ะ เทคมีอะไรบ้าง
ตัวแวนหลังมันชื่ออาร์คไนท์
เมื่อกี้ระเบิดยิงหนึ่งเลือด
แค่แค่ระเบิดใช่ไหม
แล้วก็ลุยกลางต่อ
อ่าระเบิดหายแล้ว
ออกขึ้นมาแล้วก็
ตอนนี้ขอเทคมาลง
เลย
ครับผมเอาเลย
เทคมาลงได้สามเลือด แต่ไม่ได้เพราะมีเดททอยเยอร์อยู่
โอเค เวเลตี้
อ่ะ ขอโม่เพื่อจั่ว
เชิญเลยครับ เขายังมีโล่บนมืออีกนี่หว่า
ไม่รู้จักอาร์คไนท์ออนไลน์
รู้จักรู้จักอ่ะคือในสุด
ตัดหน่อย
เล็กบางอย่างนั้นเหรอวะ
บางสี
บางเหมือนใจเธอเลย
จั่ว
เอ้ย
เอามา
อ่า triple ไปแล้วนะ
อืม
อ่าวานิตี้ ตีกลาง ดึง ไร
ก็โซกาดได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมนี่คือรอบสุดท้าย
อ๋อดึงไรอ๋อ
แล้วก็ขึ้นเทคสองระเบิด
เป็นห้าเวทโลก
เฮ้ย
ไรยิงหนึ่งเลือด
อย่าว่าน้องอาร์คไนท์
ตัวคอ ตัวคอตัวฟาด
ไม่กันระเบิดเหรอ
หึ
ไม่กันใช่ไหม
ไม่กัน ไม่กัน
โอ้น่าเสียดายจังยุคใหม่แล้ว
ที่อะไรจั่วสิ
ตอนนี้ลุยกลางหนึ่ง wave
โอ้โห
ไม่เปลี่ยน
แล้วก็ขอระเบิดไรยิงหนึ่งเลือด
ไม่ใช่เราพี่ดูไอ้เหี้ย
ขอหนึ่งเลือดด้วยครับ
ทำไมอ่ะเกมดูเหรอ
ไม่
แล้วก็
จั่วทิกสิบใบจั่วทิกจั่วสิบใบไม่น่าใช่แล้วผมว่า
ลูกพี่ตี ตีกลางบังคับระเบิดกลางยิงหนึ่งเลือด
แล้วมึงเอาไว้กองเอง
อันนี้มี double ไหม
double สองคีย์ครับ มียิงหนึ่งเลือดสองทีจากตัวนี้
โอ้ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งเลือดสองทีนี้ยิงจิ้วๆเหรอ
มันมันให้เผาเราไปได้ทุกใบที่ตีได้ระเบิดหนึ่งการ์ดและยิงหนึ่งเลือด
เย็ดแม่
ระเบิดหนึ่งการ์ดยิงหนึ่งเลือดแล้วถ้าเกิดไม่ได้ระเบิดอ่ะ
ก็ได้ยิงอยู่ดี
อ๋อคือแดงก็ได้ยิง
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ได้
เอามามา
อะไรจังเรื่องมากจัง
ยากยาก
เกมหลุดก็ดีแล้วมั้งเนี่ย
ตีสองคีย์ยิงหนึ่งเลือด
อืม
ลุกด้วย double attack
อ๋อ แล้วยกเลิกได้ไหม
ยกเลิกได้ครับ
ยกเลิกการโจมตี
ยกเลิกได้ตีสองคีย์ยิงหนึ่งเลือด
ตีไม่มีอ่ะ
ต้องมีแบทเทิลบิลดิ้งอยู่ในสนาม
อ๋ออ่าหมดพอดี
เออ
wave สุดท้ายพอดีไหมใช่ไหมเมื่อกี้ wave สุดท้ายพอดีไหมหรือยังมีอีกอะไรนะให้ลูกเล่น
มันยังมีไม้ตาย
มีไม้ตาย
อ่ะอย่าโยนมานี่โยนมาซ้ำศพเหรอ
ซ้ำศพขอซ้ำศพได้เปล่า
โอเคนะครับชัดเจนนะครับโอ้ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ไม่จบ phase อะมีเรื่องนะ พี่ดูแล้ว
หน่อย
wave เยอะอยู่
ก็เวทถ้าเวฟตามเวทก็เยอะอยู่นะ